เริ่มต้นต้องไปอัปเดตสถานการณ์สงครามในกาซานะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับคุณนพรัตน์การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลใส่พื้นที่ทางเหนือของฉนวนกาซาในวันอังคารส่งผลให้สมาชิก 10 คนในครอบครัวของอิสมาอิล ฮานิเยหัวหน้าฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสเสียชีวิตอ้างอิงตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและสมาชิกครอบครัวที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ นอกจากนั้นนะครับการโจมตีดังกล่าวยังไปถูกบ้านหลังหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยชาตีทางตะวันตกของกาซาซิตี้ด้วยนะครับโดยในช่วงเริ่มต้นของสงครามครั้งนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้สังหารบุตรชาย 3 คนของฮานิเยไปแล้ว ด้านกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดมีเป้าหมายเป็นอาคารหลายหลังในค่ายชาตีและพื้นที่อีกแห่งทางตอนเหนือของกาซาที่อ้างว่าเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วครับ ก่อนหน้าการโจมตีนี้ศาลสูงอิสราเอลพิพากษาสั่งให้กองทัพต้องเกณฑ์นักเรียนในโรงเรียนสอนศาสนายิวนิกายออร์โธดอกซ์สุดโต่งหรือว่าอัลตราออร์โธดอกซ์ให้มาเป็นทหารด้วยนะครับโดยคำพิพากษาที่ตุลาการลงมติเป็นเอกฉันท์ที่ออกมาในวันอังคารนี้น่าจะไปเพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูไม่น้อยเนื่องจากพรรคการเมือง2พรรคในรัฐบาลผสมชุดนี้ของอิสราเอลนั้นถือว่าเป็นกลุ่มนิกายออร์โธดอกซ์สุดโต่งด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
โดยสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซานั้นคู่ขนานไปกับการที่กองทัพอิสราเอลปะทะกับกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาตามแนวชายแดนเลบานอนทำให้คำสั่งเกณฑ์ทหารนักเรียนโรงเรียนสอนศาสนานี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับในช่วงที่ประชาชนนั้นก็ตั้งคำถามว่าเหตุใดรัฐบาลต้องให้ข้อยกเว้นกับนักเรียนกลุ่มนี้ในขณะที่ผู้หญิงและผู้ชายชาวอิสราเอลทุกคนนั้นต้องเข้าเป็นทหารครับ และเมื่อวันจันทร์ครับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเตือนโยอาฟกาแลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลว่าไม่ควรปล่อยให้ภาวะความขัดแย้งกับฮามาสในกาซานั้นขยายวงจนไปถึงกรณีของเลบานอนและกลุ่มเฮสบอลลาครับ ด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุในแถลงการว่าบลิงเคนเน้นย้ำความสำคัญของการหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งและการหาทางออกผ่านการทูตที่จะเปิดทางให้ครอบครัวชาวอิสราเอลและชาวเลบานอนได้เดินทางกลับสู่บ้านของตนโดยบลิงเคนยังกดดันให้การเล่นดำเนินการต่างๆเพิ่มเติมเพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่กลุ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาด้วยครับและรายงานข่าวก็ระบุว่าการแลนยังได้พบกับลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐและเจ้าหน้าที่อื่นๆของรัฐบาลสหรัฐระหว่างการเยือนกรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้ด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับพูดถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมในกาซานะครับ
ครับ
องค์การสหประชาชาติได้แจ้งกับอิสราเอลว่าจะมีการระงับการนำส่งความช่วยเหลือดังกล่าวไปยังหลายพื้นที่ในกาซาหากไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องคุ้มครองเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตามรายงานของสำนักข่าว AP ครับ โดยเจ้าที่ของ UN ที่เป็นแหล่งข่าวนี้เปิดเผยว่ามีการส่งจดหมายอย่างเป็นทางการไปยังอิสราเอลเมื่อเร็วๆนี้ และมีเนื้อหาเรียกร้องให้อิสราเอลเปิดช่องทางการสื่อสารโดยตรงระหว่างเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และกองกำลังอิสราเอลในกาซารวมทั้งแก้ไขปัญหาอื่นๆด้วย แหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยตัวนี้ยังกล่าวด้วยว่าในเวลานี้ยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการว่าจะระงับปฏิบัติการความช่วยเหลือในกาซาเมื่อใดและ UN ยังคงอยู่ระหว่างการหารือกับอิสราเอลอยู่ครับ เจ้าหน้าที่กองทัพอิสราเอลไม่ได้ตอบรับคำขอความเห็นของ AP ก่อนเผยแพร่รายงานข่าวนี้ออกมานะครับ ทั้งนี้อิสราเอลรับรู้ถึงเหตุการณ์โจมตีโดยกองทัพของตนเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงการโจมตีเมื่อเดือนเมษายนที่ทำให้เจ้าหน้าที่โครงการ World Central Kitchen จำนวน 4 คนเสียชีวิตแต่ก็เคยปฏิเสธคำกล่าวหาเกี่ยวกับการโจมตีในบางกรณีด้วย ในเวลานี้โครงการอาหารโลกของ UN หรือ World Food Program ประกาศระงับการขนส่งความช่วยเหลือจากท่าเรือที่สหรัฐช่วยสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกแก่กระบวนการแจกจ่ายอาหารและเสบียงฉุกเฉินอื่นๆไปยังชาวปาเลสไตน์ที่ตกอยู่ในภาวะอดอยากหนักแล้วเนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยนะครับทั้ง UN และเจ้าหน้าที่องค์กรความช่วยเหลืออื่นๆร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาความปลอดภัยมานานหลายเดือนนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถสื่อสารกับกองกำลังอิสราเอลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่โดยตรงได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งประเด็นปัญหาไร้ขื่อแปในกาซาที่รุนแรงขึ้นโดยเรียกร้องให้อิสราเอลดำเนินการต่างๆเพิ่มขึ้นเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ด้านความปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายด้วย ขณะเดียวกันพลตรีแพทไรเดอร์โฆษกเพนตากอนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าท่าเรือชั่วคราวที่เชื่อมต่อการขนส่งทางทะเลไปยังกาซาถูกระงับการทำงานเมื่อวันจันทร์เนื่องจากแผนงานบำรุงรักษาตามกำหนดการครับ การปิดท่าเรือที่ว่าเกิดขึ้นหลังมีการนำส่งความช่วยเหลือชุดใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เปิดใช้เส้นทางนี้เมื่อ 17 พฤษภาคมโดยมีการส่งความช่วยเหลือน้ำหนัก 720 ตันเข้าไปในกาซาเมื่อวันอาทิตย์อ้างอิงข้อมูลจากพลตรีไรเดอร์นะครับ